หอมบั่วเลยในกล่องโฟมนะคะ เริ่มต้นปลูกจาก 15 ต้นนะคะ ตอนนี้ 1 เดือนค่ะ เต็มกล่องโฟมแล้วนะคะ วิธีการปลูกไม่ยุ่งยากเลย ต้นปลูกนะคะ โดยการเตรียมกล่องโฟมค่ะ แล้วก็คลุมด้วยผ้ายางคลุมกล่องโฟมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย A ค่ะ 1 ถ้วยตวงนะคะ 1 ถ้วยตวงประมาณ 75 ml นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย B นะคะ 1 ถ้วยตวงเช่นกันนะคะ ประมาณ 75 ml ค่ะ หลังจากใส่เสร็จนะคะ เราก็จะทำการเปิดน้ำค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็ได้ประมาณ 95% แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ทำการปิดฝากล่องโฟมนะคะ ซึ่งฝากล่องโฟมของเรานะคะ เราจะเจาะรูทั้งหมด 15 รูนะคะ กล่องโฟมที่เราใช้วันนี้เป็นกล่องกุ้งนะคะ รูจะเป็นขนาดรูถ้วยปลูกค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราเลือกเป็นถ้วยปลูกแบบพลาสติกอ่อนนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ต้นหอมอะค่ะเขาแบ่งเต็มถ้วยค่ะ เราสามารถฉีกถ้วยได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้วยตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นถ้วยใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือฟองน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำที่เราปลูกผักค่ะ เราสามารถฉีกออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ได้ เห็นไหมคะ แล้ววิธีการนะคะ ถ้าเกิดเราได้ต้นพันธุ์มาแบบนี้แล้วเนาะ ในระหว่างที่เกิดการขนส่งอะค่ะ เวลาที่ต้นพันธุ์เราไม่มีเองเนาะ มันก็จะมีใบเนี้ยเขาก็จะเหลือง แต่เราอย่าลอกนะคะ ให้เราเด็ดทิ้งแบบนี้ ถ้าใบไหนที่มันเหลืองนะคะ ไม่ต้องลอกกาบค่ะ เราก็เด็ดทิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงบริเวณรากของเขาให้สั้น เดี๋ยวเขาจะสร้างรากใหม่ออกมาค่ะ ก็ตัดให้สั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาฟองน้ำที่ฉีกออกมาเมื่อกี้นะคะ เสียบลงไปค่ะ เราจะเสียบจากหัวลงหรือจะเสียบยังไงก็ได้นะคะ ขอแต่ให้มันยึดต้นหอมของเราอะค่ะ ให้มันแบบว่าให้มันอยู่อะค่ะ เวลาที่เราเอาไปใส่ในถ้วยปลูกมันจะได้ไม่หล่นลงไปในตัวกล่องโฟมของเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่เห็นไหมคะ เวลาถ้าเราใส่ลงไปปุ๊บอะค่ะ มันก็จะร่วง เพราะว่ารูตรงนี้มันใหญ่ต้นหอมเรามันเล็กนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องใส่แบบนี้เห็นไหมคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในถ้วยปลูกค่ะ เห็นนะ เราก็จะดึงฟองน้ำให้มันคาสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆขามันจะได้แน่น เสร็จแล้วตัวหัวหอมเราก็ดึงหัวเขาขึ้นนิดนึงเนี่ยค่ะให้ตัวปลายของเขามันอยู่ตรงก้นมันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในกล่องโฟมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีสแลนแบบนี้ 50% ให้พี่ๆปลูกในร่มก่อน พอต้นเขาติดแล้วพี่ๆค่อยยกออกมากลางแดดนะคะ แต่ถ้าพี่ๆทำแบบนี้กลางแดดเลย ต้นเขาก็จะเหี่ยวตายนะคะ ฉะนั้นเราต้องเอาไว้ ในร่มก่อน และต้นมันติดแล้วเราถึงค่อยย้ายมา เราใส่ต้นกล้าต้นหอมบั่วเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการครอบฝากรณีที่เราปลูกกลางแดดแบบนี้นะคะ ซึ่งมีสแลน 50% นะคะ เราจะครอบฝากล่องโฟมไว้สัก 3 วันนะคะ ครอบก็คือครอบแบบนี้เลยนะคะ พอครบ 3 วันเราก็จะเปิดฝากล่องโฟมนะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งตัว พอเขาเริ่มตั้งตัวนะคะ ทีนี้เขาก็จะแข็งแรงค่ะ พอเขาแข็งแรงนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกกอค่ะ หลังปลูกไปได้ 30 วันนะคะ ต้นหอมเราก็จะแตกกอประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นกอแบบนี้นะ แล้วก็รากข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำในกล่องโฟมก็จะเริ่มลดนะคะ เราก็เติมน้ำเติมปุ๋ยในปริมาณที่เพิ่งสอนไปนะคะ เท่าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะให้พี่ๆดูกอที่เขาแตกเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการแตกเขาจะแตกประมาณนี้ จาก 1 หัวเราก็จะได้ประมาณเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็ 2 4 6 6 8 เลยนะคะ อันนี้ได้ 8 หัวเลย ถ้าแน่นแบบนี้แล้วค่ะ พี่ๆต้องเอาไปกิน แต่ถ้าพี่ๆยังไม่กิน พี่ๆจะเอาไปขยายปลูก ก็สามารถที่จะฉีกพลาสติกตัวนี้ให้มันขาด เราก็จะได้ตัวหัวต้นหอมเราอะค่ะ แล้วก็มาแบ่งเป็นหัวๆ แล้วเราก็ไปแบ่งปลูกได้นะคะ วิธีการก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากปลูกนะคะ ผึ้งแนะนำเลยตัวหอมบั่วเลยนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ ขออนุญาตแนะนำชุดปลูกหอมบั่วเลยในกล่องโฟมนะคะ ครบชุดเลยค่ะ 1 กล่องโฟมเราจะได้กล่องโฟมนะคะ พร้อมเจาะฝาให้เรียบร้อยนะคะ 15 รูค่ะ แล้วข้างในนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีฟองน้ำ มีถุงรองกล่องโฟม มีปุ๋ย AB แล้วก็มีถ้วยปลูกนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เลยค่ะ ต้นพันธุ์หอมบั่วเลยนะคะ พร้อมเอาไปปลูกค่ะ ไปถึงบ้านพี่ๆสามารถลงปลูกในกล่องโฟมได้เลยนะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ราคา 319 บาท จัดส่งฟรีถึงที่บ้าน สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ